และนี่คือเซตทีมสามัญประจำบ้านครับผมในวันนี้ครับผมจะเอาเซตนี้นะครับไป solo raid ใหม่ครับผม World Competition Raid ครับและสำหรับเซตในวันนี้นะครับมีการปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับคือไอเซนของเรานะครับจะไม่ได้ใส่เป็นออฟลุงนะครับใส่เป็นออฟระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเอาออฟลุงนะครับย้ายไปใส่ให้ไอจังแทนนะครับก็ประมาณนี้ครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะครับสำหรับทันจิโร่นะครับจริงๆเนี่ยคือใน raid เนี้ยทันจิโร่จะเก่งมากๆนะครับผมแต่ว่าในครั้งนี้ผมเอามาเพื่อแค่ boost ตังค์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่มีทันจิโร่คุณจะใช้เป็นฮิเอก็ได้นะครับหรือจะเป็นเทพเงาก็ได้นะครับหรือจะเป็นเมริโอดัสก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับที่ boost ตังค์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอามาใส่ได้หมดเลยนะครับเพราะในคลิปนี้ผมจะไม่ได้วางผมจะเอามาแค่ boost ตังค์เท่านั้นเลยครับมาแล้วถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม World Competition Raid ครับ Start
บล็อก ที เอช เติมเพชรอนิเมะ Defender เริ่มต้น สิบเก้า บาท ลิงก์ร้านอยู่ใน description มีบริการ map อื่นๆด้วย เช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense Murder Mystery มี Robux ขายด้วยนะ อย่าลืมไปตามกันล่ะ
มาเมื่อเราเข้ามาถึงนะครับเดินไปที่หน้าบ้านเรานะครับแล้วก็วาง Speed Wagon ครับสำหรับเซตนี้นะครับผมจะเล่นข้างหลังนะครับผมผมจะเล่นประมาณข้างหลังช่วงนี้นะฮะเนี่ยสามแยกนี้เลยนะครับเราจะเล่นกันแถวๆนี้นะเซตนี้ นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมไอเซนของเราต้องใส่ออฟระยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอัพ Speed Wagon หนึ่งทีครับหันหน้าเข้าหาบ้านตัวเองครับรออัพ Speed Wagon ตอนมันขึ้นเคลียร์ wave ครับผม อัพไป แล้วก็พอ wave สองครับวางไอเซนหนึ่งตัวครับอัพ Speed Wagon ต่อครับ เดี๋ยวมันจับได้สองทีนะรอนิดนึงรอตังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมันขึ้นเคลียร์ wave จับได้อีกทีนึง โอเค wave สามครับวางไอเซนเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ เรียบร้อยแล้วก็อัพ Speed Wagon แต่เมื่อกี้ผมอัพไปแล้ว กดรัวไปหน่อย โอเค พอ wave สี่ครับวางแอตตาครับ วางหนึ่งตัวครับ แล้วก็อัพ speed ครับ เตรียมตัววางไอจังครับไอจังก็วางตรงนี้เลยครับ เตรียมอัพหนึ่งที อัพหนึ่งทีครับกด buff wave ห้าครับวางแอตตาครับ วางสองตัวเลยครับแล้วก็อัพ Speed Wagon ครับ อัพไอจังต่อครับ อัพอีกทีครับ โอเคก็ wave ห้าเมื่อกี้เนาะ ก็จะได้ Speed Wagon นะครับขั้นสิบนะครับไอจังขั้นสี่นะ wave หก wave หกให้ระวังแอตตาเพิ่มอีกสองตัวครับแบบนี้นะครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon ครับอัพไอครับ เสร็จละ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับชิวๆสบายๆนะครับผม มาคูณสามเลยครับเดี๋ยวเรารอเล่นอีกทีหนึ่ง wave แปดตรงนี้อัพอัพเงินอย่างเดียว ไปอัพเงินไปเรื่อยๆครับ นี่อัพไปโอเคใน wave ที่เจ็ดนะครับ Speed Wagon ขั้นสิบสี่นะครับไอจังขั้นเจ็ดนะครับ แล้วก็มาวางไอเซนครับในซอกนี้เลยครับ แล้วก็กดอัพรัวๆฮะกดอัพไว้รัวๆเลย รัวๆเลยครับปั๊บกดนี่กด skill ขึ้นมาแล้วย้อนหนึ่งทีครับจากนั้นฟาร์มเงินต่อครับ เรียบร้อยเป็นไง นี่อัพไปครับก่อนใน wave แปดนะครับ Speed Wagon ขั้นสิบห้านะครับไอจังขั้นแปดนะครับพอ wave เก้าครับอัพไอเซนหนึ่งทีให้เป็น Full แอล อี ครับ เซต ฟาร์มเงินต่อยาวๆแบบสบายๆเลยครับผม หมดละไม่มีอะไรยุ่งยากแล้วครับ โอเคอัพไปอัพ speed ครับ อัพไอครับ ระหว่างว่างๆเวลาตังเหลือๆนะครับคุณผู้ชมก็เอาแอตตานะครับมาวางเนี่ยอย่างนี้นะฮะหลังจุดเกิดนะคุณผู้ชมเนี่ยวางหลังจุดเกิดแบบนี้นะครับ ก็พอขึ้น wave ก็กลับมาอัพเงินครับ อัพไอครับแล้วก็ขายแอตตาหนึ่งตัวนะครับนี่ขายไปหนึ่งตัวเนาะ แล้วก็เอามาวางตรงนี้นะครับผมนี่วางเงี้ย วางตรงทางแยกนะครับแบบนี้นะครับสองฝั่งเสร็จเรียบร้อยสวยงามครับ นี่ก็ wave ขึ้นครับอัพ speed อัพไอต่อครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะสบายๆฮะคลิปนี้น่าจะจบแบบโคตรเร็ว ถ้าใครอยากให้สอนช้าๆก็คอมเมนต์ไว้แล้วกันนะครับผม นี่คือผมก็สอนช้าแล้วนะในช่วงที่มันมีอะไรเยอะๆผมก็คูณหนึ่งให้แล้วนะฮะ แต่ช่วงนี้คือมันไม่มีอะไรครับผมก็เล่นคูณสามให้ดูไปเลยแล้วกันนะครับผม ถ้าช่วงไหนผมยังพูดทันอยู่นะ เออถ้าใครดูไม่ทันก็เดี๋ยวเชิญไปพบพี่หน่วงด้วยนะฮะ ให้พี่หน่วงปรับทัศนคตินิดนึงโอเค wave สิบสี่ Speed Wagon ตันนะครับแล้วก็ wave สิบห้านะครับไอจังก็ขั้นสิบเจ็ดสุดแล้วครับเรียบร้อย วางไอเซนเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับใน wave สิบห้านะครับอัพไอเซนเป็น Full แอล อี ครับแล้วค่อยมาวางน้องหมึกนะครับ แล้วก็อัพไปยาวๆเลยครับ โอเคพออัพน้องหมึกเสร็จปุ๊บตังเหลือแล้วอัพต่อไม่ได้นะครับวางไอเซนเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ อัพไปให้เป็น Full แอล อี ครับ แล้วก็รออัพน้องหมึกต่อครับ โอเคน้องหมึกตันใน wave สิบเจ็ดนะครับตังที่เหลือครับวางไอเซนเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ อ่ะเพิ่มไป แล้วก็เดี๋ยวเราวางไอเซนเพิ่มอีกฮะ นี่วางไปครับ อ่า wave สิบแปดครับอัพไอเซนได้อีกหนึ่งตัวครับ วางเพิ่มได้อีกนะเผื่อใครอยากวางก็วางได้นะ นี่วางเข้าไป อ่าโอเค unit เต็มละวางไม่ได้ละ เค wave สิบเก้าครับถอนเงินมาเลยครับ wave สิบเก้าถอนเงินแล้วก็อัพไอเซนให้ตันหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขายแอตตาตัวหนึ่งครับ ขายแอตตาตัวหนึ่งเอามาวางไอเซนเพิ่มแทนฮะ damage จะได้แบบเหลือๆเบิ่มๆ เพราะว่าตัวแอร์มันไม่มีออกมาแล้วไง ใครอยากวางไอเซนเพิ่มก็ขายแอตตาไปครับ อ้าวไอเซนครบแปดตัวแล้วว่ะ อ๋อ ผมลืมไปว่าเรามีไอเซนสองตัวอยู่ข้างหลังเราสามารถขายไอเซนสองตัวข้างหลังมาวางแทนก็ได้ โอเคแต่ตอนนี้ช่างมันครับเราจะโคลนบอสละโคลนเลยจ้ะ เอ๊ะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ผมกดโคลนบอสเอ้ย เกม bug โอเคโอเคออกมาแล้วสองตัว ทำไมมันเดินห่างกันจังเลยวะผมเหมือนช่วงนี้ไอเซนมัน bug bug ยังไงก็ไม่รู้อะดูเดี๋ยว ปกติมันต้องเดินแบบติดๆกันเลยนะ โอเคแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับผมใช้เวลาก็ นิดหน่อยฮะเรามีคูณหนึ่งบ้าง ดูสิ สามร้อยกว่าวินี่ขนาดผมปรับเป็นคูณหนึ่งบางช่วงนะถ้าผมไม่คูณหนึ่งเลยก็ ลองเอาแปดร้อยแปดสิบแปด แปดร้อยแปดสิบสามหารสามดูนะครับ อ่าเดี๋ยวผมคิดเลขให้แปดร้อยแปดสิบสามหารสาม อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบวินะครับผมก็ ถือว่าไวใช้ได้นะฮะแต่ผมยังแปลกใจกับไอเซนอยู่นะทำไมมันเดินไม่พร้อมกัน เออมันออกห่างกันมากเลยฮะคุณผู้ชม เออแปลกจริงๆฮะสมแล้วที่เป็นเกมหมาโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าอยากให้ผมทำอะไรอีกก็คอมเมนต์ไว้ละกันส่วนตอนนี้ผมขอตัวไป test raid ไฟก่อนนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย